สวัสดีครับ ต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็อันนี้เป็นกราฟทองนะครับผม วันนี้มีเข้า position ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟ day กันก่อนนะครับ ว่าทำไมถึงเข้านะครับ กราฟ day นะครับ เห็นไหมครับ เป็น doji นะครับผม แท่งแท่งเมื่อวานนะครับ แล้วก็เหมือนจะเป็นจุด impulse นะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะลงมาเติมไส้ทางด้านซ้ายมือนะครับ ระดับ time frame day นะครับ หลังจากที่ผมเห็นกราฟ day เขาทำ doji แบบนี้นะครับ ผมรอ สี่ ชั่วโมง doji เหมือนกันครับ เราไปดูภาพ สี่ ชั่วโมงนะครับปุ๊บ สี่ ชั่วโมง เราจะเห็นว่าเขาทำโครงสร้างตลาดนะครับ ก็คือลงเด้งสร้างแนวต้านนะครับผม เพื่อที่จะลงต่ออีกขาหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาลงมาทำ low ต่ำกว่าทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็เด้งสร้างแนวต้านทำ high ต่ำกว่าทางด้านซ้ายมือนะครับผม หลังจากที่ผมเห็นเขาเด้งขึ้นมานะครับ ผมรอให้ สี่ ชั่วโมงจบแท่งนะครับ เพื่อให้เขาสร้างแนวต้านนะครับผม ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะทำเป็น doji อย่างนี้นะครับ แท่งเล็กๆนะครับ แล้วก็ลงไปต่อนะครับ ถ้าเขาทำ doji แท่งเล็กๆแบบนี้นะครับ ผมจะเข้าไปดูใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงครับ รอให้ time frame หนึ่ง ชั่วโมงทำการเบรกปลายไส้ของแท่ง สี่ ชั่วโมงนะครับ เบรกกรณีนี้ก็คือให้จบแท่งนะครับผมไม่ใช่ลงไปแล้วเข้าเลยนะครับผม แต่วันนี้เขาได้ทำการเบรกไปเลยนะครับ ระดับ สี่ ชั่วโมงนะครับ เขาไม่รอ doji นะครับ ผมก็เลยเข้าจังหวะที่เขาจบแท่งนะครับ ระดับ time frame สี่ ชั่วโมง รวมถึง หนึ่ง ชั่วโมงเขาก็จบข้างล่างแนวรับนะครับ นี่ครับปุ๊บ ผมได้ทำการเข้าไปโซนนี้นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ จุดเข้าผม สีแดงๆ จังหวะนี้ผมเห็นว่า time frame day เขามีโอกาสที่จะลงไปเติมไส้ทางด้านซ้ายมือนะครับ บวกกับ time frame สี่ ชั่วโมงเขาก็เป็น clean range นะครับผม มีแนวรับอยู่โซนนี้นะครับ ทำให้ผมคิดว่าเป้าน่าจะลงไปถึงประมาณ หกร้อย จุดนะครับผม แต่ถ้าสังเกตจะเห็นได้ว่า position ผมใส่แค่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ ตรงนี้นะครับ เหตุผลที่ผมใส่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ เพราะว่าผม stop loss ที่โซนบนนี้เลยนะครับ จุดเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ ผมใส่ไปแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือถ้าเขาขึ้นมากิน stop loss ทางด้านบนของผมนะครับ ผมจะเสียแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เลยเอา position หาร สาม นะครับ ก็คือถ้าผมใส่เต็ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมจะยอม stop loss ที่ สองร้อย จุดใช่ไหมครับ แต่เรา stop loss ที่โซนนี้ครับ เขาอยู่ที่ หกร้อย จุดนะครับ ผมก็เลยเอา position ของผมไปหาร สาม นะครับ ก็เลยเหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ แล้วก็บางครั้งเวลาเขาจบแท่ง สี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ เขาจะเด้งขึ้นมาก่อนนะครับผม ผมก็เลยรอเตรียมอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือครับ เตรียมใส่แถวๆโซนนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ gap กิน gap เยอะกว่าการที่เราใส่ตรงนี้ไม้เดียวนะครับผม สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นแผนที่ผมวางไว้นะครับ แต่ว่า หลังจากที่เขาจบแท่ง หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหมครับ ผม move stop loss จากตรงนี้นะครับ มาที่จุดคุ้มทุนนะครับ เพราะว่าการที่เขาจะลงไปต่อนะครับ เขาไม่ควรที่จะกลับมาโซนที่ผมเข้าแล้วนะครับ ก็เลยตั้ง stop loss ไว้ที่จุดคุ้มทุนนะครับ จังหวะนี้เขาก็ได้ให้ได้ทำการเด้งขึ้นไปลากขึ้นไปต่อเลยนะครับ หลังจากที่เขาเด้งกลับมากิน stop loss ผมนะครับ ก็ออกไปที่ทุนนะครับผม ผมก็ได้เปลี่ยนแผนเป็นว่าเราไปดูกราฟ day กันต่อนะครับปึ๊บ กราฟ day ผมจะมีหน้าเทรดหนึ่งนะครับที่ ถ้า time frame day จบ doji แบบนี้ แล้วเขาหลอกว่าจะลงแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้า time frame สี่ ชั่วโมงจบ bullish ผมจะเข้านะครับ แต่ในกรณีนี้ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า time frame สี่ ชั่วโมงเขาขึ้นมาแรงเกินนะครับ ผมก็เลยไม่เข้านะครับ ถ้าเขาขึ้นมาแค่เนี้ย โซนเนี้ย time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ จบแท่งนี้นะครับ ผมจะเข้านะครับ ก็คือเข้าตรงนี้แล้วก็เป้าอยู่โซนนี้นะครับ เพราะว่า time frame day เราจะเห็นได้ว่ามีไส้เห็นไหมครับ เขาทำการหลอกว่าจะลง แล้วก็ time frame สี่ ชั่วโมงจบ bullish ก็คือเข้าได้เลย เป้าแรกก็คือครึ่งหนึ่งของไส้นี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็แบ่งออกได้ เป้าที่เหลือก็ปล่อยปล่อยไหลครับ อืม อันนี้ก็ ก็เป็นจังหวะเข้าของผมวันนี้นะครับ เล่นใน time frame ใหญ่นะครับผม ส่วน จังหวะเข้าซื้อขึ้น ผมก็ไม่ได้เข้านะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เพราะว่าเขาขึ้นมาแรงเกินนะครับ เพราะว่าผมเคย back test แล้วการที่เขาลงมาอย่างเงี้ยครับ ท่าเดียวกันนะครับ แล้วลงมาเห็นไหมครับ หนึ่งชั่วโมงขึ้นแรงขนาดนี้ อันนี้ก็เขาเคยลงแรงมาขนาดนี้ครับ แท่งเดียวกันเลยครับ แท่งแบบประมาณนี้ครับ แล้วเขาก็ sideway เขาไม่ลงต่อ แล้วเขาลากกลับขึ้นไป ผมก็เลย โอเค ถ้างั้นถ้า เขา กลับมาเด้งแรงแบบนี้ ผมจะ ยังไม่ซื้อขึ้น วันนี้ก็เลยไม่ได้เข้าซื้อขึ้นต่อนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหน้าเทรด time frame day สี่ ชั่วโมงแล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ